สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านที่ติดตามเรื่องเล่า วันนี้เสนอตอนผีโบกรถย้อนไปเมื่อ 50 ปีที่ผ่านมาลุงสมพงษ์มีอาชีพขับรถทัวร์ให้กับบริษัทแห่งหนึ่งซึ่งขับจากทางภาคอีสานมาทางกรุงเทพการเดินทางลุงพงษ์มักจะเดินทางในเวลากลางคืน คือเดินทางจากอีสานในช่วงหัวค่ำมาถึงกรุงเทพก็ในช่วงเช้าๆนั่นเอง จากการเดินทางจากภาคอีสานในครั้งนั้นที่นั่งก็ไม่เต็ม ลุงพงษ์จะหารายได้เสริมโดยการจอดรับผู้โดยสารที่โบกตามรายทาง ตามป้อมตำรวจบ้าง ในคืนที่เกิดเรื่องนั้น ที่นั่งไม่เต็มว่างอยู่ประมาณสัก5ที่ ซึ่งก็น่าจะเป็นคืนที่ลุงพงษ์จะมีรายได้พิเศษ คืนนั้นขับรถไป ออกจากทางภาคอีสาน ผ่านมาหลายๆจังหวัด ก่อนที่จะถึงประตูสู่ภาคกลาง ก็จะมีป้อมตำรวจทางหลวง ลุงพงษ์ก็จอดรับผู้โดยสารตามปกติเป็นผู้ชายหนึ่งหญิงหนึ่ง เด็กรถก็จะเรียกไปเก็บเงินจากนั้น ลุงพงษ์ก็ขับต่อไปเรื่อยๆจนมีศาลารอรถริมทางอยู่ไกลๆ พอขับรถเข้าไปใกล้ๆลุงพงษ์ก็เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมาทำท่าทีเหมือนกำลังจะโบกรถ ลุงพงษ์ก็เปิดไฟสูงเป็นสัญญาณผู้หญิงคนนั้นก็โบกเป็นอันรู้กันว่าจะขึ้นรถมาด้วย ลุงพงษ์ก็เลี้ยวเข้าข้างทางเพื่อรับผู้โดยสารคนนี้ พอเธอคนนี้ขึ้นมา แทนที่เธอจะไปนั่งตรงเบาะผู้โดยสารที่ว่างเธอกลับไปนั่งตรงที่นั่งของเด็กรถซึ่งอยู่ด้านหน้าประตู กับที่นั่งของคนขับ ลุงพงษ์ก็เลยถามไปว่า หนูทำไมไม่ไปนั่งตรงนั้นหรอที่นั่งว่างอยู่นั่นน่ะ ลุงพงษ์บอกให้ไปนั่งพร้อมกับชี้มือไปตรงที่ผู้โดยสารที่ว่างอยู่ผู้หญิงคนนั้นก็เลยบอกว่า เดี๋ยวจากตรงนี้ไปสัก5 กิโลจะให้จอดรับแฟนหนูด้วยค่ะเลยกลัวว่าจะเดินมาบอกไม่ทันนะคะ อ๋อโอเคโอเคได้ ลุงพงษ์ก็ตอบโอเค ลุงพงษ์ขับรถต่อไปเรื่อยๆ ผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า จอดซ้ายมือด้วยค่ะเดี๋ยวหนูจะเดินไปรับแฟนก่อนค่ะลุงพงษ์ก็จอดรถ แต่ก่อนที่เธอจะลงจากรถไป ลุงพงษ์ก็บอกเธอว่า หนูอย่าไปนานนะเดี๋ยวผู้โดยสารคนอื่นเขาจะรอนาน เธอก็บอกไปว่าไม่นานค่ะเพราะแฟนเตรียมตัวเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเดินออกมาพร้อมๆกันแล้วเธอก็เดินเข้าซอยนั้นไประหว่างที่ผู้หญิงคนนั้นเดินไป ลุงพงษ์กับเด็กรถก็กลัวผู้โดยสารคนอื่นจะสงสัยว่าจอดทำไมจอดนานจัง ก็เลยทำทีว่าลงไปเช็คลมยางไปเช็คหม้อน้ำตรวจนั่นตรวจนี่ แต่รออยู่ประมาณสัก15 นาที ผู้หญิงกับแฟนของเธอนั้นไม่มาสักที ลุงพงษ์เลยแปลกใจว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ก็เลยบอกเด็กรถว่าให้ลองเดินไปตามดู เออหำ เอ็งไปตามดูซิว่าผู้หญิงคนนั้นเขาเข้าไปรับแฟนน่ะนานจังวะ อันนี้ก็จะ15 นาทีแล้วเนี่ยเดี๋ยวผู้โดยสารคนอื่นเขาจะบ่นเราแล้วเนี่ย อุตส่าห์อ้างว่าลงมาเช็คลมยางลงมาเช็คหม้อน้ำว่ารถวิ่งทางไกลทำไมนานจังไปไปลงไปดูสิหำ ถ้าไปเจอคนน่ะก็ตะโกนเรียกให้หน่อย ลุงอันนี้จะตี 3เลยนะให้ผมเดินเข้าไปในซอยมืดๆนั่นเหรอเฮ้ยผมไม่ไปหรอกมันมืดขนาดนั้นเราไม่ใช่บ้านเราด้วยเนี่ยโอ้ยใครจะกล้าไป เข้าไปดิเออเอ็งเข้าไปเดี๋ยวลุงให้พิเศษเนี่ยไปลุงพงบังคับให้เด็กเดินเข้าไปนายหำก็เดินเข้าไปประมาณ5 นาที แล้วก็กลับออกมาบอกว่า ลุง ผมเดินเข้าไปไกลมากเนี่ยไม่เห็นจะมีใครสักคนเลยลุง ลุงพงก็แปลกใจ มันจะเป็นไปได้ยังไง เฮ้ยจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยก็เมื่อสักครู่นี่ก็จอดเข้าไปก็มีบ้านคนก็มีไฟอยู่สว่างเนี่ยก็เดินเข้าไปก็เห็นเดินอยู่เนี่ยเด็กรถที่ชื่อหำก็เลยบอกลุงว่า งั้นถ้าลุงไม่เชื่อเนี่ยลุงเดินเข้าไปดูด้วยกันไหมเนี่ยลุงเฮ้ยจะบ้าเลยถ้าไปก็หนวดผู้โดยสารคนอื่นล่ะ แล้วถ้ารถหายเนี่ยจะทำยังไงเด็กรถที่ชื่อหำก็นึกอะไรไม่ออกก็เลยบอกลุงพงว่างั้นลุงทำเป็นถอยรถแล้วหันหัวเข้าไปในซอย ไฟจะได้ส่องเข้าไปในซอย เผื่อว่าเธอจะเดินออกมาก็ได้ลุงพงก็เลยโอเคทำตามที่นายหำที่เป็นเด็กรถบอกเออได้ได้เดี๋ยวลุงจะลองทำดูพอหันหัวรถเข้าไปในซอยสาดไฟเข้าไป มันเป็นทางลูกรังและสองข้างทางก็เป็นป่ารก นายหำก็เลยรีบบอก เนี่ยลุง ผมเดินเข้าไปเนี่ยมีอะไรไหมนี่เห็นไหมลุงเอ๊ะมันจะมีซอยซอกแซกไปทางไหนหรือเปล่าแต่ในขณะที่ลุงพงเพ่งสายตามองอยู่นั่นเองลุงพงกับนายหำก็เห็นร่างของผู้หญิงคนนั้นกำลังเดินฝ่าความมืดกลับมาแล้วเหมือนกับมือถืออะไรบางอย่างมาด้วย ลุงพงก็เลยบอกให้นายหำไปช่วยเธอถือมาหน่อย หำไปช่วยผู้หญิงคนนั้น ถือของมาหน่อย เพราะนี่นานแล้วเนี่ยจอดตรงนี้นานแล้วนายหำที่เป็นเด็กรถก็รีบวิ่งไปพอนายหำวิ่งตรงไปถึงผู้หญิงคนนั้น อยู่ๆนายหำก็ตะโกนขึ้นมาเสียงดัง ลุงขึ้นรถพร้อมกับวิ่งกลับมาขึ้นรถหน้าตาตื่นแล้วก็บอกให้ลุงพงว่า ขึ้นรถลุงขึ้นรถ ลุงพงก็งงว่ามันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเป็นไรวะเกิดอะไรขึ้น ขึ้นรถขึ้นรถรถเร็วขึ้นรถ ลุงพงเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นกำลังจะมาถึงแล้วเลยเดินเข้าไปช่วย ก็เลยถามไปด้วยว่าอ้าวแล้วหนูทำไมเดินมาคนเดียวแล้วแฟนล่ะลุงพงเดินไปถึงเธอเท่านั้นแหละ ลุงพงร้องลั่นเลยเฮ้ยผีหลอกผีหลอก ลุงพงรีบวิ่งกลับแบบไม่เหลียวหลังเลย เด็กรถที่ชื่อหำก็ตะโกนเรียกว่าลุงลุงเร็วเร็วลุงขึ้นรถลุงลุงขึ้นรถเร็วลุงพงขึ้นรถได้สับเกียร์ถอยหลังแล้วขับออกจากตรงนั้นทันทีลุงพงถามเด็กคำแรกว่าเฮ้ยทำไมเองไม่บอกเขาวะผมบอกลุงแล้วให้ขึ้นรถลุงไม่ฟังผมไงลุงพงก็บอกว่าแล้วเองทำไมไม่บอกว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คนวะพอรวบรวมสติได้ลุงพงกับเด็กรถคุยกันถึงสิ่งที่เห็น ลุงพงษ์ถามว่า เฮ้ยหำ ที่เราเห็นเนี่ยมันจริงไหมวะ เด็กรถที่ชื่อหำก็บอกว่า โอ้ยจริงแน่นอนล่ะลุง เพราะคนบ้าอะไรจะมาลากโลงศพมาจากซอยตอนตี 3เนี่ย แล้วในโลงยังมีร่างผู้ชายนอนอยู่เนี่ย แล้วนั่งขึ้นมาพร้อมพนมมือเหมือนถูกมัดตาสังเนี่ยแถมยังบอกด้วยว่า พี่ ช่วยไปส่งผมศาลาหน้าด้วย ลุงพงษ์ได้ฟังนี่แทบช็อกเพราะที่ลุงพงษ์เห็นนั่นแค่ผู้หญิงคนนั้นลากโลงศพออกมา แต่ไม่เห็นว่าในโลงมีอะไรจนลุงพงษ์ขับรถไปเรื่อยๆก็มีป้อมตำรวจทางหลวง มีคนโบกได้มีผู้โดยสารบางคนจะลงไปเข้าห้องน้ำลุงลุงจอดรถให้หนูไปเข้าห้องน้ำก่อน ในรถลุงเนี่ยห้องน้ำมันเต็มหรือเปล่ายังไงไม่รู้เนี่ยมันเข้าไม่ได้ ได้เดี๋ยวจอดเอาป้อมหน้าเลยลุงพงษ์ก็จอดรถให้ผู้โดยสารลงไปเข้าห้องน้ำที่ป้อมตำรวจลุงพงษ์กับเด็กรถก็เลยไปสอบถามตำรวจ ที่อยู่ตรงนั้นว่า จ้าครับ มีอะไรครับลุงเนี่ย ตรงหลักกิโลเมตรที่20ที่ผ่านมาเนี่ยผมเห็นว่ามีคนมาโบกรถแล้วผมส่องไฟไปมีแต่ป่ารกๆเนี่ยมันเคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นไหมมีคนมาเล่าให้จ่าฟังไหมครับ เมื่อสักเดือนที่แล้วนะ มีผู้หญิงมารอแฟนอยู่ที่ศาลาริมทาง แล้วเขาก็โชคร้ายถูกกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย เมามาจากไหนไม่รู้ลากผู้หญิงไปคุลุมข่มขืนแต่แฟนก็ขับรถมาเห็นพอดีก็เลยมีเหตุทะเลาะวิวาทสุดท้ายผู้หญิงและก็ผู้ชายเนี่ยถูกฆ่าตายแล้วหมกศพไว้ที่ศาลารถ แต่เป็นศาลาไหนไม่รู้นะจำไม่ได้ กว่าจะเจอศพก็ 3-4 วันแล้วเนี่ยศพเน่าอืดเลยลุงพงกับเด็กรถพอได้ยินเท่านั้นแหละ มองหน้ากันทันที ชัดเลยไอ้หำ โอ้ยเอ็งกับข้าเนี่ยเจอดีแล้วแหละโอ้ย โอ้ยจะเป็นบ้าตาย หลังจากนั้นเป็นต้นมาลุงพงกับนายหำที่เป็น เด็กรถ ไม่กล้ารับผู้โดยสารตามศาลาอีกเลย จะรับแต่จากป้อมตำรวจทางหลวงเท่านั้น นี่คือเรื่องหลอนๆที่เกิดขึ้นกับลุงพงษ์ ที่ขับรถในเวลากลางคืน แล้วก็มีผีมาโบกรถนั่นเอง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเรื่องเล่าของเรา ให้กำลังแรงใจทีมงานของเรากันด้วย เรา